Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. สลามไปยังผู้ปกครองของนักเรียนที่เคารพทุกท่านครับ ด้วยสถานการณ์ ณ ตอนนี้นะครับ วันนี้ทางโรงเรียนได้มีการสุ่มตรวจนักเรียนเชิงรุก มีการตรวจ ATK ผลปรากฏว่า เจอเคสนักเรียนที่ติดเชื้อเพิ่มจำนวน 2 ราย แล้วก็เพิ่มในบุคลากรของโรงเรียนอีก 1 ราย ดังนั้นจากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น ทางโรงเรียนเล็งเห็นถึงความปลอดภัยของนักเรียนและก็บุคลากร จึงได้มีการประกาศปิดการเรียนการสอนของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์ ไปจนกระทั่งถึงวันที่ 27 กุมภาพันธ์ เป็นระยะเวลา 3 สัปดาห์ ในส่วนของการเปิดการเรียนการสอนออนไซต์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เดิมทีที่ทางโรงเรียนได้มีการประชุมกับผู้ปกครอง ว่าจะมีการเปิดเรียนออนไซต์พร้อมกันทั้งหมดนั้น เมื่อเกิดสถานการณ์ ณ ตอนนี้ขึ้น ทางโรงเรียนจำเป็นจะต้องขอปรับเปลี่ยนรูปแบบการเปิดการเรียนการสอนออนไซต์อีกครั้งหนึ่ง เพื่อต้องการลดจำนวนของนักเรียนที่จะมาเรียนที่โรงเรียน ดังนั้นทางโรงเรียนขอแจ้งรูปแบบการเปิดการเรียนการสอนออนไซต์ให้กับผู้ปกครองทราบ ดังนี้ โรงเรียนจะจัดกลุ่มการเรียนการสอนเป็นรายสัปดาห์ โดยที่ ป.1 คู่กับ ป.6 ป.2 จะคู่กับ ป.5 และ ป.3 จะคู่กับ ป.4 ซึ่งในแต่ละคู่นั้นจะมาเรียนในสัปดาห์เดียวกัน ส่วนนักเรียนอนุบาล จะแบ่งกลุ่มเป็นกลุ่ม A และก็กลุ่ม B ทางโรงเรียนจะเปิดการเรียนการสอนออนไซต์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 รวมไปถึงนักเรียนอนุบาลที่อยู่ในกลุ่ม A ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ ส่วนในสัปดาห์ถัดไป สัปดาห์วันที่ 21 ถึง 25 ทางโรงเรียนจะเปิดออนไซต์ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 รวมไปถึงนักเรียนระดับชั้นอนุบาลที่อยู่ในกลุ่ม B ด้วย ซึ่งนักเรียนที่ไม่ได้อยู่ในแต่ละระดับชั้นของแต่ละสัปดาห์นั้น ก็ขอให้นักเรียนเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน ส่วนในสัปดาห์ถัดไป สัปดาห์วันที่ 28 กุมภาพันธ์นั้น ทางโรงเรียนจะเปิดการเรียนการสอนออนไซต์ของนักเรียนระดับชั้น ป.1 และชั้น ป.6 ทางโรงเรียนจะเรียนในลักษณะนี้สลับกันไป 1 สัปดาห์มาเรียนออนไซต์ที่โรงเรียน หลังจากนั้น2 สัปดาห์เรียนออนไลน์ที่บ้าน ส่วนอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของรถรับส่งนักเรียน ก่อนหน้านี้ที่เราได้มีการประชุมผู้ปกครอง ของนักเรียนทั้งหมด เมื่อเร็วๆนี้ ทางโรงเรียนแจ้งว่ามีการบริการรถรับส่งของนักเรียนในแต่ละโซนในแต่ละสาย เมื่อเกิดเหตุการณ์สถานการณ์แบบนี้ขึ้นทางโรงเรียนจึงเล็งเห็นความปลอดภัย จึงของดการบริการรถรับส่งของนักเรียน จึงให้ผู้ปกครองของนักเรียนแต่ละคนมารับส่งนักเรียนด้วยตนเองตามมาตรการและตามจุดต่างๆที่ทางโรงเรียนได้แจ้งไว้ สุดท้าย ขอให้ผู้ปกครองและนักเรียนมีความปลอดภัยจากโรคระบาดและขอให้ ระมัดระวังรักษาตนเอง อยู่ที่บ้าน ก็ขอดุอาให้กับทุกคนมีความปลอดภัย วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์